สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็มานำเสนอแนวทางตัวเลขลาวพัฒนา เด่นเดินดี FC ส่งให้เช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับ เลขเด่นเพิ่นก็ถือว่าเดินดีเด้อครับผมครับตั้งแต่นำเสนอมาครับผม ครับสามงวดแล้วมาหลุดงวดหนึ่งแล้วก็ ขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะหมายถึงว่าหลังจากหลุดไปครับผมก็เดินดีอีกคือเก่าครับพี่น้องเนาะเดินดีอีกงวดล่าสุดก็เขาที่เก่าเด้อครับพี่น้องเป็นเลขเด่นสามตัวครับผมสามตัวครับผมล่อประกบครับ งวดว่าหันไปประกบก็พอบางพี่ครับพี่น้องเนาะครับ น้ำเชี่ยพารวยก็เคยเห็ดอยู่ครับพี่น้องเอาไปประกบก็พอบางพี่ งวด ก้อนหนานั้นครับพี่น้องเนาะ ครับพัน บ่ไปน้ำกันครับผมครับ แล้วก็ล่าสุดนี่ก็ไปประกบกับพี่สาวเกาหลีครับผมแต่ว่าก็เป็นเลขตัวเดียวกันครับ กับว่ามาครับพี่น้องเนาะครับ จังใดเดี๋ยวจะไปประกบกับพอบางพี่ครับผมพร้อมกับพี่สาวเกาหลีคือเก่าเด้อครับพี่น้องเพราะว่าอ่าทั้งสองสำนักแล้วมาประกบกันกับเด่นเดินดีนี่รู้สึกว่าจะ ไปนำกันดีอยู่ครับพี่น้องเนาะตามที่นำเชียร์พารวยได้สังเกตเบื้องครับผมครับ เอางวดนี้ก็ได้มาแล้วเด้อครับผม แนวทางเลขเด่นเดินดี FC ส่งให้ครับพี่น้องเนาะครับลาวพัฒนาครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงงวดวันที่ สี่ตุลาคมเด้อครับพี่น้องครับผมพิจารณาเบิ่งเอาครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเด่นเดินดี ก็มาแชร์น้ำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณครับผม FC อาใจดีที่เมตตาแนวทางให้เด้อครับผมส่งต่อพี่น้อง FC ครับ เช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ น้ำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้องครับผม ครับ ไปรับชมรับฟังนำกันเลยครับพี่น้องว่า งวดนี้เพิ่นได้เด่นตัวใดครับพี่น้องครับผมครับเพิ่นได้เด่นตัวใดครับแล้วจังใด ถ้าเกิดว่าเลขของพอบางพี่มากครับพี่น้องเนาะเดี๋ยว น้ำเชียร์พารวยจะเอามาประกบให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งไปนำกันเด้อครับผมครับ ไปรับชมรับฟังเลขของ FC ใจดีกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับ ลาวพัฒนาเด่นเดินดี FC ส่งให้ครับเพิ่นปล่อยต่องวดเด้อครับผมหลังเลขออกครับผมเพิ่นก็ ส่งให้ทันทีเลยครับพี่น้องเนาะครับ นำนำเชียร์พารวยก็ มานำเสนอเอาครับพี่น้องครับผมหาเวลามานำเสนอเอาครับ งวดที่ผ่านมาครับพี่น้องเก้าศูนย์หนึ่งครับผม ไปประกบกับพอบางพี่เลขล่างของเพิ่นสิบหน่วยล่างเดินดีพ่อบางพีเจ็ดแปดหนึ่งครับผมงวดว่างหัน ครับได้เก้าแปดเลยครับพี่น้อง แต่ว่าไปประกบเขาพี่สาวเกาหลีบ่เขาได้อครับผมเพราะว่าพี่สาวเกาหลีเพิ่นมีเก่ากับศูนย์ครับผม น้ำเชียร์พารวยก็เฮ็ดให้เบิ่งอยู่งวดที่ผ่านมา ครับ เอางวดวันที่สี่ครับพี่น้องเนาะ สี่ตุลาคมครับผม ได้เก้ากับศูนย์ตัวเก่าเด้อครับผมเก้ากับศูนย์ตัวเดิม ครับ เด่นบนล่างเด้อครับพี่น้องเด่นบนล่าง ไปได้ทั้งบนทั้งล่างบางงวดกะเข่าทั้งบนทั้งล่างครับ งวดนี้ได้เก้า ได้ศูนย์ได้หนึ่งครับผม ครับได้เก้าได้ศูนย์ได้หนึ่งครับ ก็สามารถที่จะไปประกบกับพอเจริญศิลป์ได้เด้อครับผมครับ เพราะว่าเป็นเลขตัวเดียวกันครับพี่น้องเนาะครับ จะไปเข่าทำนองเดียวกันกับที่ไปประกบกับพี่สาวเกาหลีครับผม ครับ พอเจริญศิลป์อาที่นำเชียร์พารวยได้ลงไปครับพี่น้องเนาะเพิ่นให้ เก้ากับศูนย์ด้วยกันครับผมเลขเด่นครับซึ่งก็ส่วนกัน ครับ ต้องไปหาครูมาจับไม้ครับพี่น้องเนาะบอกว่าเป็นพี่สาวเกาหลีหรือว่าพอบางพี่ครับผมเดี๋ยว จะนำมาเสนอให้พี่น้องซี่เป็นอ่าคลิปต่อไปเด้อครับผมถ้า พี่สาวเกาหลีหรือว่าพอบางพี่มาครับพี่น้องเนาะจะเอามาว่างให้เบิ่ง เทียบเป็นแนวทางให้เบิ่งครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ก็เพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันครับ นี่แหละครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้งวดนี้ สี่ตุลาคมได้เก้าศูนย์หนึ่งครับผม เก้าศูนย์หนึ่ง ครับ อย่าเผลออย่าพลาดครับพี่น้องเนาะแนวทางลาวพัฒนาครับผมครับ สุดยอดอีกสำนักหนึ่งเด้อครับพี่น้องเพิ่นมาอ่าขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่งก็คือปูปราสาทครับพี่น้องเนาะครับ วันพุธปูวาเดี๋ยวจัดให้อีกครับพี่น้องเนาะวันพุธมาตามต่อกันอีกเด้อครับผมกับแนวทางลาวพัฒนาปูปราสาทครับ เอานี่ก็เป็นบรรยากาศอ่า ตอนบ่ายๆของวันที่ อ่าสามเด้อครับผมสามตุลาคมครับ นำเชียร์พารวยกับมานำเสนอแนวทางครับผมเพื่อให้พี่น้อง เอฟ ซี เก็บเป็นข้อมูลไว้ครับพี่น้องเนาะเพื่อตามต่อในงวดวันที่สี่นะครับผมครับ สำหรับแนวทางอาเซียน อ่าอื่นๆครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นอ่าพอบางพี่ครับผมครับพอบางพี่ อ่า ปูขุนพีพรอีกหลายๆเซียนเด้อครับผมเดี๋ยว นำเชียร์พารวยจะทยอยลงให้เด้อครับผมพี่ประกายครับพี่น้องเนาะเหล็กเด่นเพิ่นกับพ่ท่านได้รุดเด้อครับผมแต่ว่าอ่าจับคู่ก็เฉียดไปเฉียดมาอยู่ครับพี่น้องเนาะพี่ประกายครับผม เหล็กเด่นบนเพิ่นก็ถือว่าเดินดีครับผม เอา นี่ก็เป็นแนวทางของ เอฟ ซี อ่าเด่นเดินดีเด้อครับผมครับ เอาครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวไป เบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะไปรับชมกันฟังกันอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม แนวทางตัวเลขครับ เอาครับพี่น้องครับผมมาเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะครับลาวพัฒนาเด่นเดินดี FC ส่งให้ครับผม ครับสี่ตุลาคมหกสิบหกครับเด่นบนล่าง งวดนี้เพิ่นได้ เก้าศูนย์หนึ่งครับซึ่งก็เป็น ตัวเก่าเด้อครับพี่น้องเนาะคำนวณได้ตัวเก่าครับผม ได้ตัวเดิมครับ ตัวว่างหันกับเก้าศูนย์หนึ่งครับผม ไปล่างครับผมงวดว่างหันไปล่างเด้อครับผม ไปเป็นหลักสิบล่างครับ งวดนี้ เก้าศูนย์หนึ่งครับผม พิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกัน ครับแนวทางลาวพัฒนาครับ เด่นเดินดี FC ส่งให้ครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้อง ครับผม เอาพาชมบรรยากาศทงไฮทงหน้าครับพี่น้องเนาะครับผม สลับกับแนวทางตัวเลขลาวพัฒนานี่เด้อครับผมครับ มือมืออื่นอาจจะมีเปลี่ยนบรรยากาศนอกสถานที่เด้อครับพี่น้อง จังใดเดี๋ยวพี่น้อง FC ก็รอรับชมรับฟังครับผมครับว่าจะเป็นหม่องใดครับพี่น้องเนาะอาจจะมีอ่าบรรยากาศใหม่ครับผม ธรรมชาติภูเขาป่าใหม่ก็ว่ากันไปครับพี่น้องเนาะถ้าฝนฟ้าเป็นใจครับผมครับ ย้อนแสงครับผมมองไม่เห็น ทางนี้ดีกว่าครับ เอาถ่ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะในงวดวันที่ สี่ตุลาคมหกสิบหกเด้อครับผมครับ สู่กันครับพี่น้องเนาะ อาทิตย์หนึ่งมีอยู่สามมื้อครับผม ได้สามมื้อเต็มก็ถือว่าดีครับผมได้สองมื้อเต็มก็ถือว่าดีครับพี่น้องเนาะครับผมอยากให้พี่น้องที่ได้โชคได้ลาภไปนำกันเด้อครับผมจันทร์พุธศุกร์เจอกัน อ่าลาวพัฒนาครับผม ครับสำหรับ อ่าสี่ตุลาคมครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะนำข้อมูลอ่าแนวทางตัวเลขครับผมแต่ละเซียนมานำเสนอสู่พี่น้อง FC เด้อครับผมโปรดติดตามครับพี่น้องเนาะครับขอให้ได้โชคได้ลาภไปนำกันครับ สี่ตุลาคมหกสิบหก สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ